รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการตามรอยชิมวิถีถิ่นอาหารภาคเหนือนะครับบรรยากาศวันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแห่งความสวยงามที่ทุ่งดอกบัวตองจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับรสชาติเมนูอาหารพื้นบ้านแบบดั้งเดิมนั่นก็คือถั่วเน่าไปติดตามกันนะครับว่ารสชาติเมนูอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมนั้นจะล้ำขนาดไหนครับ ตอนนี้สตางค์อยู่กับพี่กรุณาพีระนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ถั่วเน่าขุนยวมอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้ววันนี้นะครับสตางค์เดินทางมาเยี่ยมถึงที่ต้องได้กินถั่วเน่าแต่จะเป็นถั่วเน่าที่แตกต่างจากที่เคยได้กินวันนี้จะปรุงเมนูอะไรครับ
น้ำพริกผงถั่วเน่าค่ะ ถั่วเน่านี่เป็นวิธีการถนอมอาหารของชาวไทยใหญ่นะคะ
ครับ
เราจะเก็บถั่วเน่าไว้กินได้ทั้งปีนะคะ ชาวไทยใหญ่เนี่ยจะปลูกถั่วเน่ากันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะทำสวนถั่วเน่าก็คือสวนถั่วเหลืองนะคะ ชาวไทยใหญ่เราจะเรียกว่าถั่วเน่าเลยตั้งแต่ต้น คัดเลือกเอาเมล็ดที่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำค้างคืนไว้
ครับ
แล้วนำไปต้มให้เปื่อยประมาณ 4-5 ชั่วโมง
ครับ
นำเมล็ดถั่วที่ต้มแล้วน่ะไปหมักในตะกร้าไม้ไผ่ เปิดมามันจะเห็นใยเชื้อราสีขาว
อ๋อ
ขึ้นเต็มนะคะ
อ๋อ
ระยะนี้ถั่วก็ยังคงเป็นเมล็ดถั่วนะคะแต่ว่ามีใยสีขาวหุ้มหมด
ครับ ระยะนี้คล้ายๆกับนัตโตะของญี่ปุ่นไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าชาวไทยใหญ่ทำมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่า เราไปตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเรามาขึ้นรูปเป็นแผ่น เราไปตากแดดนะคะ ประมาณ2แดด
ครับ
ก็แห้งสนิทอย่างนี้เก็บไว้ได้ทั้งปี
แห้งแบบนี้ ขั้นตอนแรกเริ่มต้นในการทำยังไงต่อก่อนครับผม
ทำน้ำพริกผงถั่วเน่าใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ต้องเริ่มต้นจากการย่างถั่วเน่าแผ่นนะคะ โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับจะบอกว่าแค่นี้ก็หิวแล้ว <laughs> มาถึงขั้นตอนในการที่เราจะตำน้ำพริกผงถั่วเน่าวัตถุดิบง่ายดายมากมีกุ้งแห้งนะครับมีเกลือมีพริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
แล้วก็มีถั่วเน่าที่เราย่างนะครับกุ้งนี้เราย่างมาแล้วครับ
เราคั่วค่ะ เราคั่วมานะคะให้มันตำง่ายค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงความกรอบกันนะครับ
เบาๆกัน
โอ้โห ยวบเลย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลิ่นมันหอมมากแล้ว ไว้โรยข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสตังจะขอทดสอบกับข้าวร้อนๆง่ายดายมากเลยครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันสดๆใหม่ๆแล้วก็ข้าวร้อนๆเอาโรยหน้าเลยนะครับ
ค่ะโรยเลยค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับนี่ ดูมันจะง่ายแต่มันอร่อยมากตำน้ำพริกถั่วเน่าผงใหม่ๆแบบนี้มันจะกลิ่นถั่วเน่าที่เราย่างเนี่ยมันยังหอมมากอยู่นะครับแล้วก็เผ็ดนิดๆเค็มหน่อยๆแล้วก็มีเนื้อสัมผัสจากกุ้งแห้ง อร่อยเลยครับ มาลุยต่อกับเมนูที่2เมนูนี้จะอร่อยสู้เมนูแรกได้หรือเปล่าพี่กรุณา
เครื่องปรุงเยอะกว่า
เครื่องปรุงเพียบเลยครับเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ มะเขืออุ๊บค่ะ
มะเขืออุ๊บ
ค่ะ
เริ่มต้นขั้นตอนทำยังไงครับผม
ค่ะก็ตำพริกแกงนะคะเริ่มจากพริกเกลือค่ะ
โอเค เกลือเยอะไหมครับ
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนี้นะครับ
พริกนี้ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็
ชอบครับ <laughs> ชอบอร่อยกินเผ็ดแล้วมันทำให้ร่างกายอบอุ่นเนาะ
<laughs> ค่ะ อันนี้ใส่ได้แล้วค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวใส่กะปิ
ต่อด้วยกะปิใช่ไหมครับ
ใส่ไปเลย
ตามไปคือกะปิ ตอนนี้พริกแกงก็เสร็จเรียบร้อยหอมมากเลยนะครับพอใส่กะปิเข้าไปผสม นี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการนำพริกแกงไปผัดกับหมูก่อนนะครับ
เราเอาหมูลงก่อนนะคะ
เอาหมูลงก่อนเนาะ
ค่ะหมูลงก่อนให้
เคล็ดลับของความอร่อยที่สืบทอดกันมาก็คือจะต้องเทตามด้วยน้ำล้างครก มิฉะนั้นแล้วคุณยายจะตีเพราะว่าพริกแกงในครกมันยังเหลืออยู่นั่นเองครับ เรียบร้อยครกเอี่ยมเลยครับ
ท่วมเลยค่ะ ท่วมเลย
เราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วมจมเนื้อหมูนะครับประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะพอแล้วค่ะ
ครับ ตามไปคือมะเขือยาวครับและมะเขืออย่างอื่นได้ไหมครับพี่กรุณา
ได้หมดค่ะแต่ไม่อร่อยเท่า
ต่อจากนั้นคือผงมัสตาร์
เอาขอขมิ้นก่อน
ขอขมิ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับเราจะปิดฝาอบให้มะเขือมันสุกสักพัก
ค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสชาติกัน สุกแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสชาติเพิ่มเติมอันนี้คืออะไรครับ
มะเขือส้มบดค่ะ
ใส่หมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ
หมดเลยนะครับนี่ ต่อด้วย
ตามด้วยน้ำพริกผง
นี่แหละครับเราสามารถที่จะต่อยอดน้ำพริกผงถั่วเน่า1ช้อนครับ โรยเข้าไป
แล้วก็เติมด้วยมัสลาสุดท้ายค่ะเพื่อกลิ่นหอม
กี่ช้อนครับ
หมดเลยค่ะ
หมดเลยนะครับหอมแค่ยังไม่เติมก็หอมแล้ว นี่ เรียบร้อย โอ้ยกลิ่นมาทำลงหอมจริงๆกลิ่นหอมเย้ายวนชวนหิวแล้วฮะ ก่อนที่เราจะไปลิ้มรสชาติความอร่อยนะครับช่วงหน้าพบกับยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนครับ
ช่วงยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน
การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยมีหลากหลายนะคะที่จังหวัดพยายามที่จะ ให้แตกต่างแล้วก็มีแนวคิดในการที่จะสร้างสรรค์เพื่อ สนับสนุนให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือเป็นการเชื่อมกิจกรรมระหว่างจังหวัดด้วยกันในกลุ่มจังหวัดนะคะทั้ง4จังหวัดเนี่ยถือได้ว่าเป็นดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม แล้วก็อาหารการกินที่ ความเป็นล้านนานะคะมีที่ท่องเที่ยวมากมาย ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
ประเด็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารของจังหวัดลำปางเราก็มีอาหารที่หลากหลายครับมีอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารท้องถิ่นอาหารเป็นยา ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับมาลองใช้บริการ กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมเป็นเชิงนโยบายของทั้งรัฐบาลและของนโยบายของจังหวัดที่จะส่งเสริม การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพทางด้านอาหารด้วยทางด้านสุขภาพครับอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านมาใช้บริการที่จังหวัดลำปางเราครับ กิจกรรมที่เราทำก็จะเป็นกิจกรรมการฝึกอบรมยกระดับเชฟชุมชนต่างๆ ให้ ยกระดับขึ้นมาเป็นเชฟ ที่สามารถขายได้นะครับออกแบบเป็นฟู้ดดีไซน์ที่ให้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกชาติ โดยปรับปรุงหรือประยุกต์กับ อาหารพื้นถิ่นของเราเนี่ยยกระดับขึ้นมาเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ที่เราอยู่ในชุมชน โดยใช้อาหารท้องถิ่นของเราเนี่ย มาดำเนินการโดยเชฟที่มีชื่อเสียง ชื่อดังของระดับประเทศ
ในเรื่องของอาหารจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขออนุญาตเรามีชนเผ่าข้าวชาติพันธุ์นะครับอาหารเรื่องของอาหารสุขภาพนะครับด้านอาหาร แล้วก็จะมีจุดเด่นๆนะครับ จุดหลักในเรื่องของ วัตถุดิบที่เราได้รับ GI ของจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถั่วลายเสือนะครับ เรื่องของบุกนะครับ อีกแล้วก็เทียมนะครับ จุดนี้เป็นสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารนะครับ ที่สามารถขึ้นชื่อเพื่อสุขภาพของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เป็นอย่างดีครับ มีโอกาสก็แวะไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไปสามารถลิ้มลองกับอาหารของขึ้นชื่อหลายๆ เมนูนะครับสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เรามีอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านนะครับ ของชุมชน พี่น้องชนเผ่าเราทั้งหมดมีข้าวชนเผ่า 13 ชาติพันธุ์ครับหนาวนี้ครับถ้าท่านยังไม่มีโปรแกรมที่ใดนะครับ ขอเชิญจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่ให้รองรับของพวกพี่ๆทุกนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คอเซโลนะครับ หรือว่าดอยพุยโคนะครับ นี่และดอยปุยหลวงที่สำคัญนะครับ อีกที่หนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับหนาวนี้ที่แม่ฮ่องสอนครับ
กลับมาเข้าสู่รายการตามรอยชิมวิถีถิ่นอาหารภาคเหนือนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รอคอยนะครับพี่กรุณา เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เราจะได้ลิ้มชิมรสชาติของเมนูพื้นบ้านดั้งเดิมแท้ๆ และถ้ามาแม่ฮ่องสอนพลาดไม่ได้ก็คือเมนูน้ำพริก
ผงถั่วเน่า
ถั่วเน่านะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถนำไปต่อยอดปรุงเมนูมะเขืออุ๊บ เดี๋ยวมาทดสอบรสชาติกันเลยครับ สวยและกลิ่นหอมมาก มะเขือแทบจะละลายในปากเลยครับ หอมกลิ่นสมุนไพรโดยเฉพาะ ถั่วเน่า
ถั่วเน่ากับมัสลาจะแรง
ครับ เครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปก็คือจะมีมัสลาและก็ผงขมิ้น แล้วก็วัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้ก็คือ
น้ำพริกผงถั่วเน่า
น้ำพริกผงถั่วเน่ากลิ่นก็จะหอมอบอวนชวนหิวแบบนี้ครับ ความอร่อยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จังหวัดลำปางครับ ตามไปดูกันครับว่ารสชาติดั้งเดิมแท้ๆ จะล้ำขนาดไหน จะม่วนใจเหมือนที่นี่หรือเปล่า ขอบคุณพี่กรุณานะครับ ขอบคุณครับ มาถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านป่าเมี่ยงจังหวัดลำปาง ที่นี่อ้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ นักท่องเที่ยวท่านไหนมาที่นี่ไม่ควรพลาด เมนูข้าวซอยเส้นอุด้งหน้าตาเป็นอย่างไรไปลุยกันครับ ตอนนี้สตางค์อยู่ที่บ้านพี่เอนะครับ ที่บ้านป่าเมี่ยงนะครับ พี่เอครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
สตางค์ขับรถมาหลายโค้งหิวครับผมมีอะไรให้กินไหมครับ
โอ้ มีสิคะมีข้าวซอยอูด้งใบเมี่ยงหาทานได้ที่นี่เท่านั้นนะคะคุณสตังค์
มันเป็นยังไงครับข้าวซอยอุด้งเส้นใบเมี่ยง
ยังไม่บอกค่ะเราต้องไปหาวัตถุดิบด้วยกันก่อน
ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมที่จะปรุงเมนูข้าวซอยเส้นอุด้งแต่ก่อนที่เราจะปรุงกันพี่เอ๋มี welcome drink มาให้สตางค์ได้ทดสอบรสชาติ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่เอ๋
เป็นชาน้ำผึ้งมะนาววุ้นน้ำผึ้งค่ะ
ชาน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มีวุ้นที่ทำมาจากน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะน้ำผึ้งที่นี่เป็นน้ำผึ้งหลวงนะคะน้ำผึ้งป่าแท้ๆเลย
แล้วรูปวุ้นนะครับก็เป็นรูปผึ้งด้วยแล้วเราเสิร์ฟคู่กับดอกชาแล้วก็ยอดชาเพื่อเพิ่ม
ความหอมค่ะ
ความหอมนะครับขอทดสอบเลยนะครับพี่เอ
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณสตางค์เชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับ หอมกลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็ตัดรสกับมะนาว แล้วมันหอมขึ้นจมูกหอมชาแล้วรู้สึกถึงความสดชื่นเฟรชขึ้นมาเยี่ยมมากๆเลยครับพี่เอครับแล้ววัตถุดิบสำหรับปรุงเมนูข้าวซอยมีอะไรบ้างครับ
มีน้ำพริกนะคะน้ำพริกข้าวซอยนะคะ
อันนี้เป็นน้ำพริกข้าวซอย
น้ำพริกข้าวซอยค่ะ น้ำพริกข้าวซอยเป็นสูตรน้ำพริกแล้วก็ใส่เครื่องเทศแล้วก็ขมิ้นลงไปด้วย
หอม หอมนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็นะคะเป็นพวกหอมพวกน้ำตาลนะคะโป๊ยกั๊กอบเชยพวกนี้นะคะและอันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงที่กินแต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนางเอกใบเมี่ยงของเราใบชาที่คุณสตางค์ไปเก็บใบที่3 4 5เมื่อกี้เนี้ยค่ะ
ครับผม
นะคะเราเอามาบดแล้วก็ทำเป็นเส้นอูด้งค่ะ
แล้วเราใช้วัตถุดิบที่ปลูกเองที่นี่นะครับเป็นไร่ชาหรือว่าสวนเมี่ยงที่มีมาตั้งแต่ครั้งพ่อแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปลูกอยู่ท่ามกลางกับป่าธรรมชาติอันบริสุทธิ์พี่เอกครับทำไมเลือกเป็นเส้นอุด้งครับ
ครับ ที่เป็นเส้นอูด้งเพราะว่าเวลา blend เข้าไปแล้วเนี่ยมันเข้ากันกับชา มันหอมชาค่ะออกมาทานกับข้าวซอยนี้พอดีมากเลย
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับพี่เอจะเข้าครัวเพื่อโชว์ฝีไม้ลายมือ chef's table ในการที่จะปรุงเมนูข้าวซอยเส้นอุด้งสตังจะรอด้วยใจลุ้นนะครับ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ มาถึงช่วงแห่งการรอคอยนะครับ ตอนนี้ข้าวซอยเส้นอุด้งใบเมี่ยง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่เอกครับขออนุญาตทดสอบเลย
เชิญเลยค่ะน้องสตังค์เอาเลย
ขออนุญาตทดสอบใส่
เราต้องใส่เครื่องลงไปนิดนึง
เครื่องเคียงที่ใส่นะครับ
มีหอม
ก็จะมีหอมแดง ส่วนอันนี้เป็น
ช่วงนี้เข้าฤดูหนาว
ผักกาดดองจากที่ไหนนะครับ
แจ้ซ้อนค่ะ
นี
จากขอ่งบ้านเราเองนะคะแจ้ซ้อน
สตังเป็นคนที่ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มได้ นะครับ หน้าตาดูน่ากินมากเลยครับผม พี่ผมขอลองเส้นก่อนเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
ร้อนๆอยู่เลยครับ หนึบนุ่มแล้วก็ มันจะมี กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ เอ๋ มาปิดท้ายความอร่อยก่อนที่เราจะไปลุยต่อพี่เอ๋เตรียมอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เมี่ยงหวานค่ะ
เมี่ยงหวาน
ทำจากเมี่ยงหมักของหมู่บ้าน
เดี๋ยวมาทดสอบรสชาตินะครับ
นั่นแหละค่ะทั้งคำเลย เป็นไงบ้างคะ
คือรสชาติคุณผู้ชมครับมันจะผสมผสานหลากหลายรสในคำเดียวนะครับแต่มันจะหอมกลิ่นใบเมี่ยงที่ผ่านการหมักมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับมีรสชาติของขิง ที่ดองนะครับแล้วก็มันจากถั่ว
ใช่ค่ะ
เวลาที่มันแซบนัวอยู่ในปากเนี่ยมันจะประสานรสได้หลากหลายเลยทำให้เราเนี่ยสดชื่นไม่ง่วงนั่นเองยังไม่จบความสุขเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกับเมนูต่อไปเรียกว่าเป็น superfood เป็นอาหารทางเลือกที่กำลังมาแรง บ้านเราเรียกว่าผำหรือไข่น้ำรสชาติดั้งเดิมแท้ๆชาวบ้านที่นั่นเขาปรุงกินกันอย่างไรไปลุยต่อครับ ป้าฟองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งวัตถุดิบชั้นดีขึ้นชื่อนั่นก็คือเรื่องราวของผำไข่ผำหรือไข่น้ำสตังอยู่กับป้าฟองครับผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงไข่ผำพาสตังไปดูไข่ผำในบ่อได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราได้วัตถุดิบชั้นดีแบบนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็พร้อมที่จะนำพาไปปรุงเมนูแล้วครับ สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ป้าฟองนะครับ แปรรูปมาจากไข่ผำหรือว่าไข่น้ำมีอะไรบ้างครับป้าฟอง
ก็ของเราก็คือมีอันนี้ไข่ผำอบแห้งสามารถนำไปโรยอาหาร โรยไอศครีมเครื่องดื่มได้เลย
อ๋อ ได้เลยนะครับ
ค่ะเป็นคุกกี้จากไข่ผำนะคะ
อ๋อ
คุกกี้งาขาวงาดำงาขี้ม่อนจากไข่ผำค่ะตัวต่อไปอันนี้
อ๋อ
เป็นหมูยอ ห่อหมกไข่ผำ
ปกติแล้วเราจะกินหมูยอจะออกสีขาวๆอันนี้จะมีสมุนไพรอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นห่อหมกไข่ผำ
ป้าฟองบอกว่าระวังเจ็บจมูกเพราะว่าข้าวมันมีกลิ่นความหอมจากใบเตยจะเตะจมูกแต่หอมนะครับอันนี้หอมจริงๆคุณผู้ชมครับหอมแบบฟุ้งไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้าวหอมใบเตยแววมณีครับ มาถึงขั้นตอนที่เราจะเตรียมปรุงเมนูคั่วไข่ผำแบบเมืองเลยเนาะ
น้องแหม่มพัดเลย แบบเมืองค่ะ
เป็นเมนูที่ปู่ย่าตายายทำสืบทอดกินกันมาคั่วไข่ผำครับ
ค่ะ
ใส่กระเทียมเอากระเทียมลงไปเจียวกับน้ำมันก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หอมแล้วอะ
หอมแล้วค่ะ
แต่เราจะคั่วให้สมุนไพรหอมก่อนนะ
ใช่ค่ะให้สมุนไพรเขาสุกมากกว่านี้
เราจะผัดให้สมุนไพรส่งกลิ่นความหอมออกมาก่อนนะครับหลังจากนี้เมื่อได้ที่แล้วใส่ไข่ผำเลยไหมครับ
ใส่ค่ะ
เราได้เวลาที่จะนำพาเมนูคั่วไข่ผำมาทดสอบลิ้มชิมรสชาติป้าฟอง กินเลยเนาะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มา เชิญเลยป้าฟองทานด้วยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หอม รสชาติเมนูคั่วไข่ผำนะครับก็จะ เมื่อไข่ผำเจอความร้อนก็จะมีความนิ่มๆแล้วก็ คายน้ำในตัวออกมา เราจะเห็นน้ำในจานเยอะเลยนะครับ อย่างนี้เลย แล้วเราก็จะหอม กลิ่นกระเทียม หอมเจียวข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะ
เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่ามีประโยชน์มากมายเลยครับ ป้าฟองครับ ต้องขอบคุณความรู้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้สตางค์ทีมงานแล้วก็พี่ป้านาที่นี่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกับรายการตามรอยชิมวิถีถิ่นอาหารภาคเหนือในโอกาสต่อไปนะครับ รับประกันได้ว่ามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอ วันนี้สตางค์และทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ